สวัสดีค่ะ DIY by วลิศจากช่อง Warrissara วันนี้วลิศเอา DIY Silky Hair Coat จากน้ำมันมะพร้าวมาฝากเพื่อนๆค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ส่วนประกอบก็มีนิดเดียวเอง แต่ว่ามีจุดเด่นของสูตรนี้ก็คือว่าสามารถลดการชี้ฟูแล้วก็จัดแต่งทรงผมได้ แม้กระทั่งใช้กับผมเปียกหรือผมแห้งก็ได้ ดังนั้นใช้ระหว่างวันก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ จุดเด่นของสูตรนี้นะคะ ก็อย่างที่วลิศเกริ่นให้ฟัง คือว่าสามารถลดการชี้ฟูแล้วก็จัดทรงได้ง่ายแล้วก็ทันทีเลย รวมถึงทำให้ผมนุ่มสลวยจากเบสของซิลกี้แล้วก็ทำให้ผมแข็งแรงจากน้ำมันมะพร้าวที่สกัดเย็นนะคะ รวมถึงว่าสูตรนี้มีจุดเด่นก็คือไม่มีสารกันเสียค่ะ มาค่ะ เริ่มทำกันเลยดีกว่า ค่อยๆคนนะคะ นี่ตอนนี้เริ่มเข้ากันได้ดีแล้ว ความหนืดประมาณไหน ประมาณนี้ค่ะ ไม่หนืดไป ไม่เหลวไป คนไปเรื่อยๆ เขาก็จะเข้ากันได้ดีขึ้น แล้วก็จะใสขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเบสซิลกี้เนี่ยเราปรับไว้เดิมแล้วใช่ไหม แล้วเรามาใส่น้ำมันมะพร้าวอีกใช่ไหมคะ เนื้อมันจะเหลวลงกว่าเดิมนิดนึง แต่ไม่มาก แล้วพอทิ้งไว้สักพักอ่ะ เดี๋ยวฟองอากาศเขาก็หายไปเองค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ซิลกี้สูตรน้ำมันมะพร้าว เอาละค่ะ วริศก็สอนวิธีทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เรามาดูกันค่ะว่าสูตรนี้มีทริคเด็ดๆอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือสูตรนี้มันไม่มีสารกันเสียค่ะ สารกันเสียเนี่ยเป็นเจ้าตัวร้ายเลยนะ ที่จะทำให้ผมเราหลุดร่วง หรือว่าทำให้หนังศีรษะเราอุดตันได้ค่ะ อย่างที่สองก็คือสูตรนี้ใช้น้ำมันมะพร้าวธรรมชาติ ดังนั้นน้ำมันมะพร้าวธรรมชาติมีข้อเสียนิดนึงนะคะ คือเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อสัมผัสกับอากาศบ่อยๆ เขาจะมีกลิ่นหืนขึ้นมา ซึ่งเป็นธรรมชาติของเขาค่ะ ของเราไม่ได้เสียแต่อย่างใดนะ ดังนั้นวริศก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืม drop ตัวที่เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเข้มข้น ใส่ลงไปด้วยเพื่อทำให้กลิ่นเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะมันก็คือตัวน้ำมันมะพร้าวที่เอามากลั่นให้มันข้นจนมีกลิ่นที่มันค่อนข้างชัดเจนกว่าน้ำมันมะพร้าวปกติทั่วไป แล้วเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยกลิ่นไม่เปลี่ยนอายุยืนถึง2ปีเลยค่ะ เอาละค่ะวริศก็แนะนำวัตถุดิบของสูตรนี้ทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วตอนต้นคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปเลย หรือเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกเพื่อนๆวริศได้จัดชุด DIY มาไว้ให้ค่ะ เพื่อนๆสามารถตามไปกดลิงก์ที่วริศฝากไว้ใน description ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ มาค่ะ เราตามไปดูกันว่าของที่เราทำด้วยกันในวันนี้ มันใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้วริศลาไปก่อน สวัสดีค่ะ